ตรงนี้ล่ะ กินข้าวแล้วไม่มีผลไม้ดูดิทุกคน <laughs> เราต้องไปหาผลไม้มากิน เออ ก็เลยซื้อขนมถังแตกแล้วก็ขนมเออขนมเบื้อง เออ ซื้ออย่างละอย่างละกล่อง กล่องหนึ่งก็ สามสิบบาท ที่แรกอะถ้าเป็นถังแตกเหมือนกันน่ะ สวัสดีบ่าวเกียร์ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับต้อนรับค่ะป้าแมวสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า มดมดขอบคุณมดค่ะ เออ ก็ ถ้าเป็นถังแตกเหมือนกันนะเขาจะกล่องละสามสิบใช่ไหมสองกล่องเขาคิดห้าสิบห้าบาท แต่ว่าเราแยกเอาเป็นเอ่ออะไรนะหนมเบื้องเงี้ยเขาไม่ลดให้ <laughs> ก็เลยต้องจ่ายหกสิบไง ขอบคุณป้าแมวเจ้า ขอบคุณเบาเกียร์นะ อ่า ขอบคุณเบาเกียร์ค่ะ ขยากก็ คุณวัดสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาทักทายกันนะคะ พี่เทพบุตรก็สวัสดีครับ คุณทำเองนะป้าแมวก็น้องมานีนะคะเบาเกียร์ก็คุณว่านนะอ่าพี่เทพบุตรก็ คุณเกดานะป้าแมวก็คุณเทพบุตรนะคะอ่าป้าแมวก็สวัสดีทุกบ้านเลยนะ เบาเกียร์ก็ป้าแมวกอดกอดกอดครับนะอ่า ป้าแมวก็ด่านเจ้าด่านเจ้านะเจ้าขอบคุณด่านเจ้าอ่าแม่เอื้อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีแม่เอื้อนะคะ ทักทายแม่เอื้อกันนะคะ ทุกคน แม่เอื้อก็มาจากคุณอ้ำนะคะ ทุกคนนะเอ่อทุ่มหนึ่งนะคะ นี่อ่ะป้าแมวแม่เอ่อของคุณอ้ำของน้องแมวนี่นะไล่พร้อมกันน้ำเมาหัว เออวิ่งบตันนะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะจะไปจ้าน้อยหนึ่งนะเพราะว่าต้องเข้าห้องน้องแมวก่อนเสร็จแล้วก็ไปห้องอัน ค่ะขอบคุณที่กดเริ่มกดไลค์ให้นะคะ ค่ะค่ะ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะดานดานดานนะเออ นั่นแหละ ต้องไหลของน้องแมว น้องแมวเสร็จแล้ว ไปห้องอ่า คุณอ้ำเอาคุณอ้ำเสร็จป้าแมว บางทีช่วงนี้จะมีของคุณอะไรนะ เออคุณหนึ่งกันยาด้วย เออสี่ช่อง ไม่รู้จะทำยังไงดีไง บางทีมีอีกนะ ของน้องมานีด้วยนะ ช่วงเนี้ย เออได้ไงสี่ห้าช่องเลยนะ ขึ้นชนกันนะโอ้ยยังว่าอยู่นะ มาจอดให้นะคะ เตรียมตัวสอนไทย ขอบคุณเจ้า ขอบคุณเจ้า โอ้เมาหมดแล้วเมาหัวหมดเลย ยังว่าอยู่โอ๊ยผมจะจะแย่จะได้ บางทีมีอีกนะ มีห้องป้าออนแถมห้องนึงนะเออ หกห้อง ช่วงระหว่างนี่นะ เออทุ่มนึงเนี่ย หนักขนาดเลยนะ <laughs> เมาหัวมดอ่ะจริงจริงจริงนะบอกเกียร์นะจริงๆเออพี่พึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีพี่พึ่งค่ะนี่น้องก็ไม่ได้หาพี่พึ่งเลยนะเนี่ยต้องไปย้อนให้นะพี่พึ่งเออน้องจะไปย้อนให้ไปดูคลิปดีกว่านะมันมีมดมีแมงด้วยนะเออ เนี่ยของพี่พึ่งยังไม่ได้ไปเนี่ยเนี่ยมันต้องเข้าไปนะเมื่อกี้ก็ของพี่พรไพศาลนี่ไม่ขึ้นนะพี่พรไพศาลเขาไม่ขึ้น แล้วมันก็เลยนอนไปนอนมาเปิดของแม่พวงจนจบหลับไป แล้วก็เลยตื่นมาก็เลยเอ้า จะบ่ายสามแล้ว เลยรีบไปหากาแฟกินแล้วก็มาทาแป้งทาลิปสติกมาขึ้นเมาส์มอยสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยเนาะมันอะไรจะขนาดนี้นะเออทักทายพี่พึ่งขอบคุณพี่พึ่งค่ะยินดีต้อนรับนะเอาแม่บัวเลิศก็มาอีกคนนึงแม่บัวเลิศค่ะสวัสดีค่ะเออไม่ได้ทันเลยเห็นไหมห้องแม่บัวเลิศก็ไม่ได้เข้าเลยเห็นไหมน่ะอืม ขอบคุณค่ะสวัสดีแม่บัวเลิศค่ะ พรุ่งนี้นี่ มีงานนะทุกคนนะพรุ่งนี้ ไม่ได้ไลฟ์แน่เลยพรุ่งนี้นะจะไปที่ร้านนะคะ ให้ช่างเข้ามานะน่าจะไม่นี่วันนี้คิดว่าจะไม่ได้ขึ้นแล้วนะคะ ขอบคุณแม่บัวเลิศค่ะขอบคุณค่ะ ทักทายนะคะยินดีต้อนรับแม่บัวเลิศค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่มากดไลค์กด love ให้นะคะขอบคุณค่ะแม่บัวเลิศค่ะ